หลายท่านเคยสงสัยไหมครับว่าไอ้มิเตอร์ไฟฟ้าของเราเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วเสาไฟฟ้าต้นหนึ่งมีมิเตอร์ไฟฟ้าเป็น10 10ลูก แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามิเตอร์ของเราลูกไหนใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้ผมมีวิธีการดูแบบง่าย ๆเลยนะครับจะทำยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมมาเลยดีกว่านะครับไป เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าวิธีดูมิเตอร์ไฟฟ้าของเราเนี่ยครับว่ามันจะอยู่ตรงไหนหมายเลขอะไรใช่ไหมครับก็อย่างแรกเลยนะครับหลายๆท่านคงได้รับใบแจ้งหนี้ไฟฟ้านะครับเราก็เอาใบแจ้งหนี้ไฟฟ้าของเราเนี่ยมาดูนะครับว่ารหัสเครื่องวัดเนี่ยมันรหัสอะไรใช่ไหมครับสังเกตดูนะครับรหัสเครื่องวัดของผมก็จะเป็นหมายเลข 5800595052 ตัวนี้คือหมายเลขเครื่องวัดนะครับเมื่อเราได้หมายเลขตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นำหมายเลขไปดูที่มิเตอร์ไฟฟ้าที่เสาไฟฟ้านะครับว่ามิเตอร์ตัวไหนที่เป็นของเรานะครับเขาก็จะมีหมายเลขตรงกับใบแจ้งหนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูที่เสาไฟฟ้ากันเลยดีกว่านะครับไปครับก็ตอนนี้นะครับเรามาถึงเสาไฟฟ้าแล้วนะครับก็จะสังเกตได้ว่าไอเสาไฟฟ้าต้นหนึ่งเนี่ยมีมิเตอร์ไฟฟ้าตั้งหลายลูกใช่ไหมครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าของเราลูกไหนใช่ไหมครับก็เมื่อกี้นะครับที่ผมบอกไปนะฮะก็เราดูจากรหัสเครื่องวัดนะครับสังเกตดูด้านบนเขาจะมีคำว่า PEA แล้วจะมีหมายเลขมิเตอร์ไฟฟ้าอยู่นะครับแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้ของผมเนี่ยขึ้นต้นลงท้ายด้วย052ก็คือตัวนี้นะครับสังเกตดูฮะเนี่ย PEA 580059502 อันนี้คือที่บ้านผมใช้นะครับจะสังเกตได้ว่าที่บ้านผมเนี่ยใช้มิเตอร์ 5 แอมป์ใช่ไหมครับดูตรงไหนฮะก็ดูตรงเลข5แล้วก็วงเล็บ15นะครับแล้วก็ตัว A นะครับตัวนี้คือขนาด แอมป์ของมิเตอร์ของบ้านเรานะครับก็จะมีอยู่หลายลูกนะครับอย่างเช่นบ้านอื่นก็อาจจะเป็นตัวนี้ก็5 แอมป์เหมือนกันนะครับแต่ว่าบ้านหลังนี้ก็จะเป็น15 แอมป์หม้อ15 แอมป์เนี่ยเขาก็จะได้เงินคืนอยู่ประมาณ 2,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหม้อ 5 แอมป์ธรรมดาเนี่ยเราก็จะได้เงินคืนอยู่300 บาททั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็สามารถเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 25 นะครับมีนาคม 2563 นะครับแล้วก็เงินนะครับจะทยอยเข้าในวันที่ 31 มีนาคม 2563 เป็นต้นไปนะครับครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวิธีการดูมิเตอร์ไฟฟ้านะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่ 25 อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนกันสามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ในใต้ description นี้เลยนะครับตามลิงก์ได้เลยแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย